นี่พี่น้อง จากหลังจากห่อข้าวสากแล้วก็ สิล่ะ จะพากันใส่กระตากระตาออกมาจังซี่
เออเอาเสยไปเลย เสยลูกเดียวลูกเสย แม่นบ่
เห็นหมู่เพิ่นนำแม่ แม่ไทยพี่แม่ไทยพี่ นี่ละนี่ยกแตกหัง
แม่มันวีซ่า
เอา
ก็เห็นทุกคนล่ะ
เอาตาตั้งต่อกันไปเลยเด้อ
น้อย
เพราะว่าเวลาพระพุทธเจ้ายกสวดมนต์แล้วก็จะได้
เอากระตามาต่อกันไว้ลูก
ถวายสลากพระภัตตาหารนะครับ โอ้ตั้งตาไว้เลยจะค่อยบ่ได้หลายเทีย ถวายแล้วก็ค่อยไป
เอากระตาต่อกันลูกนุ้ย
ทีเดียว
กระตาเข้ามาลูกละ
ตั้งเรียงกันไปเลย ตรงทางไว้ตรงนี้
ไปก่อน
ทางพระพุทธเจ้าจะได้เข้ามา
นั่นเอาไปต่อ
ตรงทางไปเอาเป็นสองแถวก็ได้
คุณเอาของเขาไปต่อน้ำเพิ่นนะลูกละ
เอาเป็นสองแถวเลยก็ได้
อันนั้นเพิ่นก็สิเลี้ยงกระตาพี่น้อง
เรียงกันเอาจะค่อยบ่อัง เขาตั้งใส่กันมันจะอังเรียงสองแถวกันไปเอา
เอาคือไว้
ไม่เลยพี่ตะของไว้แต่
ยับเข้ามาอีกยับเข้ามาอีกยับเข้ามาในใน
อันนี้เขาเจ้าก็กำลังย่อทยอยเข้ามาพี่น้อง นี่ก็สิเห็นสุคนทั่วหน้าทั่วตา
ครับสำหรับผู้นี้ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่แหละ นะครับผู้ที่ เขาเคยเฮ็ดกันมา
ถือเอาถือเอาถือเอา
เคยพี่น้องรักกัน
มีเต่าหนึ่งมาสั่ง ไม่ใช่เอาหาถุงมือสั่นว่า
ตรงทางไว้ทั้งแน่ พระพุทธเจ้าเจ้าจังว่าขึ้นมา
เออคนที่ตะลอยมาเอง
เพราะว่าตอนนี้ก็ มีโมงพอดี เขาก็ได้
เดี๋ยวก็ที่คนก็ที่
หยัง
ตาสมบัติเนี่ย
อันนี้สิใส่บุญข้าวสาก
แล้วก็มี
ปากกันนี่มึงอย่ามาบังกล้องกู
มีเพศ ทางนี้เด้อ
ถ่ายไปทางไหนพ่อตะมึง
เอ อย่างเพิ่นก็ย่างไปพุ่นดอกจับเลี้ยงให้มันแล้วเพิ่นก็ย่างไปพุ่นตัว
หลวงพ่อมาแล้ว
เหยียบมันแปะแปะรถบักอื้อน่ะ
อันนี้ย้ายข้าวสากพี่น้อง
ไปก็ไว้นั่น เคยว่าได้กับโจกินน้ำมา
เออเพิ่นเอากระตาเลี้ยง
ว่าได้โจกินน้ำได้มาแตน้ำมา
อันนี้เห็นทั่วหน้าทั่วตากันทุกคนพี่น้อง มันสิเลี้ยงกับตาต่อกันเนาะ
ต่อกันนะ แจกแจกแจก
ต่อกันจะสิละพี่น้อง ต่อเป็นสายเป็นสายนะ
มันบ่ทันเห็นดอกมันอยู่พุ่น
ยังบ่มาเพิ่นมาเขา มาเหมือนกัน
เด้มันบ่มา
ไปมันอยู่บ้านว่าง
เด้
มา
เด้เอ้ยขึ้นแรกก็แล้วดอก นี่
เอาเพิ่นเข้ามาบ้านเฮาอยู่ติบ่ เอออันที่มันจะสูง อันนี้เพิ่นก็สิต่อเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเป็นสายเป็นสายไป
เขาสิว่าแต่หยาดน้ำขวดเป้านะเขาสิว่าแต่หยาดน้ำ
สิเห็นหมู่เพิ่น
เออไอ้ดอกหยาดยอดยอดได้
อันนี้พวกข้างหลัง
บ่ยากเด้อก็ไปเทตัวนี้ใส่ในนี่ตัวก็หยาด
เอออันนี้ข้างหลังปื้อหน้าข่อยสดอีหลีว่ะ
เนาะ
ว่า ทำทำน้ำนี่เต็มจอเนาะ
เต็มจอแต่เฮาอยู่ทางหน้าเพิ่นเนาะ พี่น้องเขาเจ้าก็มาเต็มหมดทุกคน
จะว่าใส่ไปด้วย
หมดทุกคน
สวยได้ดีที่สุดมากๆเลย
พ่อใหญ่แล้วเตรียมอันอันทงปุ๋ยเราบ่เห็นล่ะ
ต้องไปพูด
พ่อใหญ่เตรียมทงปุ๋ยแล้ว อันนี้
นี่สิมันก็ง่ายได้ล่ะแต่ไม่สวยเด้
บ้านเดียวกันมาเบิดเนาะพี่น้อง
เนี่ยยามนั้นก็อยากได้หันไปก็ได้เนาะเอาบ่มีขวด เอาบ่มี โอ้ลืม
ยังก่อน
บ่ได้โจกมาก
ข้อยก็บ่ได้โจกมา
อืม นี่ก็ปวดเนี่ยปวดหลังนี่เอว
ยืมแก้วน้ำเพิ่นก็ได้หวะ
ปวด นี่เราปวดเอวนี่เราปวด ปวดเส้นตัวนี้เราปวดเข่ง ไอ้เนี่ยอยู่บัดไปฉีดยาฉีดยากินเบิดยาก็ปวดคือเก่าเฮาเฮ็ดเวียก บ่ได้เซาจักเที่ยเนาะ บ่ได้เซาก็บ่พักบ่รู้ได้เนาะ พักก็สิบ่พักให้ได้ก็พักให้
ที่พ่อเอาใส่ไปบุญก็สิใส่แล้วล่ะเนาะเรามาล่ะ
อืมแล้ว ถามบ่เปิดเบิ่งเปียงกลัวไว้ในกระตาตัว
ไปพักจังได๋
เบิ่งอยู่ในกระตามึงอะน่ะกลัวว่างไว้ทางเทิงตัวนั้นมึงไปเบิ่ง
เงิน หาบ่ได้เออมีอยู่รับจ้าง
ตา
โอ้ยตกตัว เขาไปรับจ้างเบิดมื้อก็บ่ได้ตัวมื้อบ่ขายดี เออ โอ้ผมก็ขายได้ดีก็ตก
พวกเรามาถาม
เอาอันนี้มาฟังเทศน์ประจำมา ว่าเอานั่นใส่ใส่นั่นไป
ไป
เออ
สากสากนะ
สากเอาใส่ไป เออ
ได้ โอ้ยข่อยมัน
หมามันจะมนเข้าไปฟัง พระเทศน์
เมื่อใครก็ว่าเฮ็ดหลายก็
เจ้าของเนี่ย ของมันมา ตาเรามามันก็มานำ
บ่ นี่ล่ะพี่น้อง มันก็สิต่อเป็นสายสายสาย เฮ็ดแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิไปย้าย พ่อเพิ่นก็ไปแล้ว สาวเจ้าอย่าเตะเด้อสาว
ได้ยินบ่บุ
บอกบ่ถูกแล้วขาเบียงนี้มันห่างแล้วเจียมันหลุยไป
ขาบ่สอดอันนี้
<laughs>
ขาเบียงนี้มันห่างได้นี่เจียมันหลุยปึ๊ดไปสิคันว่าบ่ดึงไว้
เดี๋ยวรอเพิ่นสวดกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวไปยายเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งจ้า
เอาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับพับทันที แสงเทียนส่องสองพันปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากพวกเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันปีคำที่จุด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งที่แน่นอน พระนิวรณ์ภาวนาว่าพุทโธ พุทโธ สัพพัญโญตญาโน ธัมโมโลกโส นาโตจา อิเจตังรัตนะตยัง เอตัสสานุภาเวนะ สัพพะสุขาอุปัตตวา อันตรายา
โอ้ยเดี๋ยวสิทายให้กันโอ้ยลูกแห้งลูกยาก อันนี้ล่ะพี่น้องมีปิ้งกบปิ้งเขียด นี่พี่น้อง นี่มีปิ้งกบปิ้งเขียด โอ้ยอุดมสมบูรณ์ อืมเห็นไหม ข้าวสาก อุดมสมบูรณ์ค่ะ คุณ คุณข้าวสากพี่น้อง
เดี๋ยวไป
อันนี้ผู้เฒ่าบ้านเฮา
แล้วจริง
ผู้อยู่ทางนอกก็หลาย
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอา ไหว้น้ำเพิ่นกันพี่น้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภมาจโรกาธิปติสหัมปติกัตัญชนียทิวรังกยาจาทาสันติทางสัทธาปรัจจคาจาติกาเตเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
พี่น้องทั้งเขาทั้งกบคุณ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต
ดังอยู่
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ดังอยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทานทั้งหลาย
เอามานี่มานี่
ผู้ประกอบด้วยศรัทธาความเลื่อมใส เชื่อแน่ในพระรัตนตรัย ใคร่ต่อบุญกุศล อุตสาห์สละกิจการบ้านเรือนของตนออกบริจาคทาน ณเวลาวันนี้ การกระทำเช่นนี้ย่อมเป็นที่ ยินดีสรรเสริญ ของบัณฑิตชาติทั้งหลาย
ตะอ่อนย่างปลาเนาะ
มีองค์สมเด็จพระบรมศาสดาเป็นประธานด้วย
คุณพี่น้องปั่นเขามีแต่ใหญ่ๆ
พุทธบริหาร ที่ยกไว้ข้างต้นนั้นว่า
อันนั้น อันนั้นกำนันนั่น
ปุญญันเต ปุริโสกายิลาเป็นต้น แปลความว่า ถ้าบุรุษทำบุญ เข้าพึงทำบุญนั้นบ่อยๆ พึงทำความพอใจในบุญนั้น เพราะการเจริญขึ้นแห่งบุญย่อมให้เกิดสุขดังนี้ มีอธิบายว่า กุศลจริยาสัมมาปฏิบัติ ความประพฤติชอบทาง กายวาจาใจ ได้นามชื่อว่าบุญโดยต้นเหตุ อีกประการหนึ่ง ความปีติปราโมทย์รื่นเริงบันเทิงใจ เพราะคิดเห็นกรรมดีที่ปราศจากโทษของตน ได้นามชื่อว่าบุญโดยผล สาธุชนผู้ใคร่ต่อบุญกุศล หวังจะยกตน